สวัสดีครับอู่วอครับ นะขั้นตอนคันนี้ก็คือเป็นขั้นตอนล้าง ก่อนที่จะลงสีพื้นทุกคันเราจะล้างหมดล้างด้วยอะไร แฟบครับแฟบเลย ตีฟองกับแฟบตีฟองแฟบ ตีฟองกับแฟบในเครื่อง ล้างน้ำแรง แฟบใส่เข้าไปผ่านเครื่องน้ำแรง เราจะฉีดคราบน้ำมันจะไม่เหลือ เพราะเราใช้แฟบที่มันซักผ้าได้ล้างมือได้ พอคราบไม่เหลือเสร็จแล้วผลที่ลูกค้าไปใช้ สีหลดสีร่อนจะไม่มี นะครับไม่มีแต่งานเราจะช้านิดนึงนะครับบอกไว้ก่อนเลยว่าขั้นตอนการสร้าง3 เดือนครับต่อคันละ3 เดือน อย่างต่ำเลยนะครับ3 เดือนกว่าๆเพราะว่า มันเป็นงานละเอียด จะว่าล้างพ่นสีนี่ก็2 วันละ ให้งานออกไปดีนะครับผมไม่ได้ตามใจลูกค้าเร่งอย่างเดียวผมไม่ได้ทำตามนะครับ ลูกค้าต้องได้เอางานของผมไปใช้โดย คุณภาพ นะผมทำมาด้วยช่างผมฝึกลูก ให้เป็นช่างที่ดี ฝึกลูกให้เป็นช่างที่มีคุณภาพไม่ได้ฝึกลูกให้ทำงานช่วย นะครับ นะครับเขาลูกค้าทุกคนต้องเข้าใจนะครับ ผมตามใจลูกค้าเรื่องระบบงานอย่างเดียวแต่เรื่องการเรียบเรียง ระบบงานเป็นหน้าที่ของผม โอเคนะครับขอบคุณนะครับลูกค้าที่ติดตามชมอยู่หรือว่าลูกค้าผมที่สั่งอยู่ และอย่างหนึ่งอยากคุยเรื่องคอมเมนต์นิดนึง หลายคนเคยเห็นในคอมเมนต์ <coughs> เคยเห็นในคอมเมนต์ อะไรอ่ะ ต้องอย่างงู้ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนั้น คนที่พูดแบบนั้นได้สั่งรถผมหรือยัง นะครับ ถ้ายังต้องมาถ้ายังต้องสั่งไปขับดูก่อน สั่งไปขับดูก่อนตามที่เราคุยกัน ตามที่เราคุยกัน สั่งไปขับดูก่อน ไอ้ถ้าอย่างนี้ถ้าอย่างโน้นถ้าอย่างนั้น มันต้องเป็นอย่างนี้มันต้องเป็นอย่างนั้น จะได้เข้าใจเราอย่า พูดกันเองโดยที่ไม่ได้สัมผัส นะครับขอร้องเถอะคนเข้าไปดูก็ดูไปไม่พอใจก็เอากดออกถ้าพอใจก็โทรมาถามและไม่ต้องกดในคอมเมนต์นะครับไม่ต้องถามมาผมไม่ตอบ เพราะว่าถ้าตอบตรงนั้น ผมไม่ต้องทำงานเลยกดทั้งวันอะ เพราะคนที่ถามส่วนมากไม่สั่ง แต่คนที่สั่งเขาไม่ถาม เขาไม่สั่งเขาสั่งเขาไม่ถามเขาโทรมาสั่งเขามาจำมาเลยโอนมาเลยมาจำ และไม่ต้องส่งรถมานะครับไม่ต้องส่งรถมา เราจะทำขึ้นไปแบบนี้ขึ้นมาก่อน ก่อนเสร็จแล้วทุกอย่าง หลังจากทำเสร็จแบบนี้แล้ว เราจะเรียกรถมาต่อ เพราะงานเราทุกอย่าง เราใช้คุณภาพในการบากเหล็ก ทุกตัวเราบากเข้าเหล็กแป๊บหมด และรอยห่างเนี่ยไม่มีเห็นไหมครับ ไม่มีเลย ไม่มีนะ คือรอยห่างจะไม่มี เพราะเราใช้เครื่องบาก ลูกค้าเข้าใจนะครับ เข้ามุมทุกอย่างใช้เวลาหมดนะ ลูกค้าเห็นไหม อยากได้ดีช้านิดนึงแต่ชัวร์ถ้าอยากได้รีบๆหาเจ้าอื่นนะครับ ที่เขาเร่งให้ได้สำหรับผม งานผมต้องเนี้ยบ เอาไปใช้ผมไม่ต้องการทุกคำถามที่โทรมาบอกว่าใช้ไม่ได้ วิ่งสายวิ่งสั่นหักงอสายสั่นหักงอ บิดรอยเชื่อมแตกนะครับ ไม่มีในของผม โอเคนะครับสำหรับติดตามชมและเข้าใจ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ